ในหลวงพระราชินี ทรงมีหมายกำหนดการเสด็จไปในการพระราชทานเพลิงศพ พลเอกหญิง ท่านผู้หญิงอภิรดี สนิทวงศ์ ยิ่งเจริญ พระอภิบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพร้อมด้วย สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน พระบรมราชานุเคราะห์ และพระราชทานเพลิงศพ พลเอกหญิง ท่านผู้หญิงอภิรดี สนิทวงศ์ ยิ่งเจริญ พระอภิบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และนายทหารราชองครักษ์พิเศษ ณ เมรุหลวงวัดเทพศิรินทราวาส ราชวรวิหาร ในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.พลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดี ยิ่งเจริญ สกุลเดิม สนิทวงศ์ ณ อยุธยา เป็นคุณข้าหลวงผู้ใหญ่ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นพระพี่เลี้ยงในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษ และเป็นพลเอกหญิงคนแรกและคนเดียวจนปัจจุบันที่เป็นสามัญชน เป็นธิดาคนใหญ่ของพลตรี พระยาเสนีณรงค์ฤทธิ์ หม่อมหลวงเล็กสนิทวงศ์ กับท่านผู้หญิงพโยมเสนีณรงค์ฤทธิ์ สกุลเดิมณนคร มีน้องร่วมบิดามารดาหกคน และมีบุตรธิดาสี่คน ท่านผู้หญิงอภิรดีจบการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ โรงเรียนสายปัญญา ในพระบรมราชินูปถัมภ์ และโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัย กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ปัจจุบันคือวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพ ถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากหลอดเลือดแดงใหญ่ฉีกเซาะเฉียบพลัน เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุ เก้าสิบสี่ ปี โพสต์บายแอดมินเพจ ใต้ร่มฉัตร